กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้นั้นผมก็จะไปเดินเงินในวิธีการของผมนะและก็อย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปนะผมการเดินเงินของแต่ละคนหรือว่าของแต่รายละบุคคลนะผมอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนนะผมอาจจะอ่านเค้าไพ่เป็นหรือว่าเล่นเก่งอยู่แล้วอันนี้ก็แล้วอยู่แต่ฝีมือนะผมแต่สำหรับการเดินเงินของผมนั้น ผมเชื่อเรื่องดวงเนาะเออผมเชื่อเรื่องดวงนะผมถ้าดวงเรามาเราก็ได้นะถ้าดวงเราไม่มาเราก็เสียแค่นั้นนะผมง่ายๆนะ แต่ที่อ่าไปเดินเงินนั้นนะผมหรือว่าที่จะไปเล่นนั้นนะผมก็ขอแค่เล่นแบบมีสติเนาะการที่เราเล่นเยอะนะผมถ้าเราได้เราก็ได้เยอะนะผมถ้าเราเล่นเยอะถ้าเราเสียเราก็เสียเยอะนะผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกไปเนาะขอเล่นแบบมีสติแค่นั้นก็พอนะผมถึงวันนี้จะไม่ได้นะผมวันพรุ่งนี้เราอาจจะได้ก็เป็นได้นะผมก็เหลือเงินไว้ปั้นของวันพรุ่งนี้นะผมถ้าเราไม่ได้วันนี้เนาะก็แบ่งให้เป็นสัดส่วนไป นะผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยนะผมวันนี้ก็จะไปทางด้านของ Sexy Bar เหมือนเดิมเหมือนทุกๆวันเลยนะ ก็คลิกเข้าไปได้เลย อ่าลดเสียงสักเล็กน้อยนะผมอ่ะเข้ามาถึงปุ๊บนะผมก็อ่าถ้าเล่น Sexy Bar ก็จะมีอยู่หกห้องนะผมแต่ถ้าเล่น เอส เอ นะผมก็จะมีอยู่ อ่าหลายห้องอยู่พอสมควรนะผมผู้ชายแจกก็มีผู้หญิงแจกไพ่ก็มีเนาะ อ่าก็ผมก็จะไปเดินเงินในวิธีอ่าของผมนะจะไปเล่นทางด้านของ Sexy Bar นะผมก็ เลือกห้องก่อนแล้วกัน จัดไปเลยแล้วกันนะผมที่ห้องห้าเนาะเข้าไปดูก่อนนะผม อาจจะไม่เล่นก็ได้นะผมอ่ะมาดูที่ห้องห้าก่อน ป๊อกหรือเปล่าอือไม่ป๊อกนะผมหกแต้ม อยู่ตัวนะผม banker อยู่ตัวนะผมเปลี่ยนการเดินเงินปุ๊บปั๊บนะผมอ่ะ
Banker has four. Player has six. Player wins.
player ชนะไปนะผมหมู่ห้องนี้ก็ถือว่า banker ออกเยอะนะผมออกเยอะกว่า player นะดูดิ เยเช่ออกกี่ไม้เนี่ย
Start betting and win big.
อือ หื อ สิบไม้สิบเอ็ดเอ่อสิบไม้ติดติดก็ยังมานะผมอ่ะรอบนี้ประเดิมตาแรกนะผมขอให้เป็นหน้าของ player ละกันเอ้ย banker นะผมที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะผมไม้แรกของเรานะ ก็จัดไป ที่ หนึ่งพันแปดร้อย
No more bets.
บาทนะจ๊ะ อ่าเปิดไพ่มาครับผม หัวเราโก่งว่ะเฮ้ย อ่าหกแต้มนะผมเจ็ดแปดหรือเปล่าไอ้ยา เจ้ากันไป
Banker has six. Player has six.
สัตว์เอ้ยเจ้ากันไปนะผม
Tie.
ก็ถือว่าไม้เจ้าเราไม่นับเนาะ อ่าประเดิมตาแรกไปเสมอนะผมรอบนี้ก็ยังตาม banker อยู่นะผมที่ สามพัน
Start betting. Good luck to you, honey.
ห้าร้อยบาทแล้วกันอ่ะไปครับผม มาไม้เสมอนะผมเมื่อกี้อย่างเชิงดูก่อนนะผมก็ยังตาม banker อยู่นะ ก็ยังตาม banker อยู่นะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะอาจจะมาเล่นประมาณ เจ็ด แปด เก้า ไม้นะผมแต่เมื่อวานเล่นเยอะ นะก็พอได้กำไรอยู่นิดหน่อยนะผม
No more bets.
อ่าถ้าเงินเพิ่มไม่ต้องสงสัยนะผมผมก็แทงบอลทิ้งไว้นะเออ ถ้าวันไหนไม่เพิ่มก็วันนั้นแหละบอลตายนะผมห้าเข้าหรือเปล่า อืมป๊อกแปดนะครับ
Banker has eight.
ผม
Player has seven.
แม่ป๊อกแปดนะ
Banker wins.
เย็บเป็กเออเป็นไงเห็นปะถ้าดวงมันจะมามันก็มานะผมจะแต้มเดียวหรือสองแต้มก็เหยียบหัว ได้นะ
Start betting and trust your instincts.
อ่ารอบนี้ก็ย้ำไปที่อ่า player เอ้ย banker ต่อนะผมย้ำไปที่ banker ต่อแล้วกัน ก็อ่านเขาไพ่ไปพังๆนะผมก็พอเป็นอยู่นะผมไม่ถึงกับว่าเป็นมากหรือว่าเก่งมากนะก็พอได้นะผมก็พอเป็นเป็นไปได้นะผมในวิธีการของแต่ละรายละ บุคคลนะ
No more bets.
ก็อย่างที่บอกไปนะผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นไม้ที่สองกันนะครับผม เปิดไพ่มาจะหมู่หรือจ่าก็แค่นั้นนะผมอ่าหัวกงนะผมไม่แปดก็เก้าอ่ะไม่แปดก็เก้าอ่ะ ยังไงไอ้ยาไอ้สัตว์เอ้ยวัดกันสามใบเนาะ วัดกันสามใบนะครับผมอ่าดับไปตัวเลขมานะผมแน่นอนจังหวะนี้สองแต้มก็แดกเห็นปะ
Banker has two. Player has zero.
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นพ่อหนุ่มเอ้ย
Banker wins.
บอกแล้วนะผม โอ้ยไพ่ก็ใกล้จะหมดเนาะ ไม้ที่สองเราก็ทำการสอยไปเป็นที่ เรียบร้อยนะผมแดกไป
Start betting and win money.
เป็นที่เรียบร้อยเลย หรือว่าเรียกแบบสุภาพสุภาพหน่อยก็รับประทานนั่นเองนะผมเออและท่านไหนนะผมอ่าที่ไม่ชอบอ่าการพูดจาหยาบคายอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะผมหรือว่ากราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน ไอ้คีโมเยอะว่ะไม่ทันแน่ทันเปล่าอ่าทันนะผม ลงไปที่ banker ต่อนะผมที่
No more bets.
ห้าพัน บาทนะย้ำไปนะครับผม การเดินเงินของผมช่วงหลังๆนี้อาจจะมีเพิ่มบ้างลดบ้างหรือว่ากลางๆนะผมก็ปรับปนกันไปเนาะจะให้หนักตลอดอย่างนี้มันคงเป็นไปไม่ได้นะผมป๊อกแล้วเนี่ย ป๊อกหืม แปดเข้าไป โอ้เข้าจริงว่ะแปดแต้มเลยเก้ามา
Banker has zero.
โอ้โหเฮีย เอ้ยนี่ดูดิแจ็คแหม่มคิงไอสัตว์เจ็ดเป็ด
Player has eight. Player wins.
อย่างนี้ไม่ผีเลยเนี่ยโอ้โหสามเหลืองไอสัตว์แม่ ถ้าเล่นแถวบ้านนะมึงรู้เรื่องห้าเด้งไอสัตว์ โอ้โหย้ำ ต่อนะผม
Start betting.
รอบนี้ก็ย้ำต่อเมื่อกี้โดนไปนะผมมาย้ำต่อที่
You can check the road trend first.
banker นะผมที่หนึ่งหมื่นเลยแล้วกันขยับกระสะขยับอ่าขึ้นนะผมขยับการเดิมพันขึ้นนะเมื่อกี้เราทบไปเนาะ ลงไปห้าพันนะผมเมื่อกี้ ไม้นี้ไม้ที่ เท่าไหร่วะ ไม้ที่สี่
No more bets.
นะครับผมไม้ที่สี่ อ่ะเปลี่ยนคนสลับแจกไพ่นะผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่ารีบอย่ารีบ เปิดมาไอ้สัส ก็มาดิ ก็มาดิเออสี่แต้มโอ้ยป๊อกป๊อกป๊อกโอ้เพียงอือหือเฮียมาอีกแล้ว โอ้โหเจ็ดแต้มเย็ดเป็ดแปดเก้าไป โอ้ห้าแต้มไอ้เหี้ยเอ
Banker has five. Player has seven.
้ ย
Player wins.
ดูดิมาเขาไพ่เหมือนเมื่อกี้เลยสัส อ่ะเปลี่ยนคนแจกไพ่นะครับผม อ่าเช็ดเบาะเร็วๆไอ้หนูเร็วๆอืมนั่งจนก้นเปียกหมดแล้วมั้ง ไอ้สัสเลย อ่ะเช็ดก่อนนะผมเช็ดก่อนเช็ดก่อน อ่าเช็ดไป ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะผม รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะรอบที่สองรอบที่สามแล้วมั้ง แม่งไอ้สายพันธุ์ใหม่ก็มานะผมถ้าใครเป็นแม่งไม่มีอาการด้วยนะไอสัตว์เอ้ยก็อยู่ที่บ้านหรือว่าออกไปที่ไหนก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะผมระมัดระวังฉีดเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะมาครับผมรอบนี้ก็ยังตาม banker ต่อนะครับผมตาม banker ต่อ เยโด ตาคมเว้ย ยิ้ม โอเคนะครับผมดัดฟันเซตด้วยแม่ อ่าลงไป นะผมที่
Start betting. You can check the road trend first.
สอง หมื่นสามพันนะผมทบไป อันนี้ใส่เผื่อนะผม นี่ปากแดงแจ๋เลยเว้ยเฮ้ย อืม อ่ะนับสี่นับสามนับสองนับหนึ่ง เงินเดิมพันอยู่ที่
No more bets.
สามแสนแปดนะผมห้องนี้หรือว่าคนก็ทยอยออกกันไปนะห้องนี้ เล่นไปเยอะนะผม banker เป็นฝ่ายที่ ออกเยอะกว่าสองแต้ม อ่ะห้าแต้มนะผมยังไงโอ้โหเกิน ไป
Banker has one. Player has five.
เกินไปเกินไป
Player wins.
มาจะถึง ก็สูงสุดของ player ที่ออกก็อยู่ที่ห้าไม้นะ ย้ำ
Start betting. I hope my honey wins.
banker ไปต่อนะผมย้ำ banker ไปต่อนะรอบนี้ย้ำไปต่อเลย ย้ำให้หนักนะครับผม ย้ำให้หนักนะอย่าไปหยองนะครับผมอย่าไปกลัวถ้ามันใจว่ามันจะออกก็ใส่ไปเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะผมการพนันมีได้มีเสียนะผมไม่มีใครที่จะได้ตลอดแล้วก็เสีย ตลอดนะ
No more bets.
เอออันนี้ก็ประมาณไม้ที่หกนะผมหกหรือว่าเจ็ดเนี่ยแหละประมาณนั้นนะ หัวเก้าอีกแล้วไอ้เหี้ยเออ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 ปอก เก้าครับผมปอกเก้าครับผม
Banker has nine.
ไอ้เวน
Player has zero.
ก็มาดิก็มาดิไอ้ซาดมา
Banker wins.
อ่า ก็มาดิเห็นหัวก้าวมาแล้วใจเต้นแรงนะครับผม อือหื อใจเต้น
Start betting.
แรงไม่พอหน้าแดงด้วยเว้ย
Good luck to you, honey.
โอเคผมก็ย้ำไปต่อนะผมย้ำไปต่อที่ player เอ้ย banker นะผม banker สามพันบาทแล้วกันเมื่อกี้ลงไปขาหนักนะเฮียใจเต้นใจคว่ำใจหายหมด ไอสัตว์เอ้ย ไม้นี้ไม้ที่เจ็ดนะครับผมไม้ที่เจ็ดของเรา
No more bets.
อ่าเปิดไพ่ครับผมเงินเดิมพันโอ้ก็ค่อยๆขยับขึ้นทีละน้อยนะผมตอนนี้อยู่ที่สี่แสนแปดนะป๊อกแล้วเนี่ยรับทรัพย์หรือเปล่าเห็นปะ โอ้โหแน่นอนเว้ยแน่นอน
Banker has nine.
แน่นอนวันนี้มาว่ะ
Player has one. Banker wins.
วันนี้จัดหนักนะผมเล่นไปประมาณแปดไม้นะผมขออภัยไม่ใช่แปดไม้เจ็ดไม้นะผมแปดไม้รอบ นี้นะ
Start betting. I hope my honey wins.
อ่ะก็ยังเชื่อว่า banker จะออกนะผมอ่ะใส่ไปเลยแล้วครับผมผมมั่นใจนะว่ามันจะออกผมก็ใส่ไปเลยไม่ต้องคิดอะไรให้มากมายนะผมแค่อ่านเค้าไพ่หรือว่าคำนวณนะผมจากที่ตัวเองถนัดนะผมหรือว่าคำนวณที่ตัวเองชอบประมาณนั้นนะ
No more bets.
เออก็ฝากไว้ด้วยนะผมก็อย่างที่บอกในทุกๆคลิปนะผมหรือว่าบอกตลอดว่าการเดินเงินของแต่ละรายบุคคลมันไม่เหมือนกันห้าเข้าไอ้ยาเจ็ดแต้มนะผมอุ้ยรับทรัพย์รับทรัพย์ จ้ะรับทรัพย์เหยียบหัวมันแต้ม
Banker has seven.
เดียวเป็นไง
Player has six.
บอกเลยถ้าดวงเราจะมาเราก็มานะผมแล้วก็บวกกับการอ่านเค้าไพ่นิดๆหน่อยๆนะผมไม่ถึงกับว่าเก่งมากนะผมก็แต่ก็พอเล่นได้หรือว่าพอไปได้นะ
Banker wins. Start betting.
อ่ะรอบ นี้ก็ย้ำ banker ต่อ
Honey, if you win, please buy me a drink.
นะผมย้ำ banker ต่อรอบนี้ย้ำ banker ไปเลยใครจะใส่ player ก็ช่างมันนะผมเดี๋ยวดู player แล้วกันว่าจะหมู่หรือจ่าเนี่ยเอามาวัดกันตรงนี้แหละเออเออมาผมรอบนี้ก็เล่นไปประมาณแปดไม้ไม้นี้ไม้ที่เก้านะครับผมไม้ที่เก้าของผมนะเปิดมาครับผมโอ้ยป๊อกอีกแล้วเนี่ยป๊อกแปดยายเป็กเอ้ยป๊อกเก้าด้วยอือ
No more bets.
หือแน่นอน
Banker has nine.
ไว้เฮ้ย
Player has four. Banker wins.
แน่นอนไว้เฮ้ยแน่นอนไว้เฮ้ยว้าวเลยนะผมว้าวเลยนะว้าวเลยนะจ๊ะ
Start betting. The goddess of fortune is with you.
ต่อนะครับผม ต่อนะครับผมอ่ารอบนี้ย้ายไป player สักรอบนึงนะผมอ่ะย้ายไปที่ห้าพันนะผมย้ายไป player สักรอบนึงย้ายไปย้ายไป
No more bets.
มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับผมมาลุ้นกันก็มาดีก็มาดีก็มาดีครับครับอ่าสองนะผมยังไงเจ็ดแต้มห้าแต้มโอ้โหเหี้ยโดนเก้า หลังว่ะ
Banker has nine.
เย็ดเป็ด
Player has five.
เย็ดเป็ดนะผมไม่น่าส่วนเลยไอ้สัตว์เฮ้ยก็อย่างที่บอกนะผมถ้าเขาไพ่เป็นเขาไพ่มังกรแล้วก็อย่าไปสวนนะถ้าเป็นไปได้นะผมแต่ถ้าท่านไหนที่มั่นใจ
Banker wins. Start betting.
ว่าจะสวนก็สวน ได้นะครับ
You can check the road trend first.
ผม รอบนี้ลดลงสักพันหนึ่งตาม banker ต่อนะครับผมตาม banker ต่อบางทีมันอาจจะทำให้เราเขวก็เป็นได้นะผมอย่าเขวกับการพนันนะเอออย่าเขวกับการพนัน นะจ๊ะ
No more bets.
เปิดครับผม banker จะมาอยู่หรือเปล่าโอ้มาแน่นอนนะจังหวะนี้ ไอ้ยาสองแต้มกับสี่แต้มนะผมวัดกันสี่แต้มขยับขึ้นโอเคครับผม โหห้าแต้มไอสัตว์บุดวิด
Banker has five.
ไป
Player has four.
เห็นปะ
Banker wins.
โอ้โหถ้าเป็นไปได้อย่าไปสวนมันเด้อ อันตรายนะจ๊ะอันตราย บอกเลยมันอันตรายมันอันตราย ยาวๆไปนะผมรอบ นี้
Start betting and win money.
จัด ไปเลยละกันนะผมที่ห้าพันนะ ย้ำ banker ไปยาวๆนะผม ไม่น่าจะย้ายฝั่งเลยเมื่อกี้ไม่งั้นรับทรัพย์แล้วเนี่ย เย็ดเข้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็อย่างที่บอกนะมีได้มีเสียนะผม อ่ะ เปิดไพ่ครับผมเงินเดิมพันตอนนี้ก็ขยับที่เจ็ดแสนห้านะผมถือว่าเยอะนะ
No more bets.
ไปครับผมเอ้ยภาพค้างอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย
Banker has two. Player has seven.
อะไรเนี่ย
Player wins.
โอ้เย็ดเค ไม่ โอ้โห อ่ะ จัดไปอีกไม้หนึ่งนะ ผมตอนนี้ก็กำไร
Start betting and win money.
อยู่นะกำไรอยู่ที่ อ่าสองหมื่น สองหมื่นนะผมประมาณนั้น สองหมื่น ตีไปก็ถ้านับเต็มๆก็เฉลี่ยหนึ่งหมื่น สองพันนะผมประมาณนั้น ที่ได้อยู่ตอนนี้ นะ
No more bets.
รอบนี้ตาม player ไปนะครับผมตาม player ไป เล่นไปประมาณสิบไม้ได้ละมั้ง อ่าห้านะผมวัดกันสามใบ กงกงโอ้โหเก้า หลังวะ
Banker has nine. Player has five.
เก้าหลังวะเฮ้ย
Banker wins.
มาไม้สุดท้ายเลยแล้วกันวันนี้นะผม ไม้สุดท้ายเลยแล้วกัน ไม้สุดท้าย
Start betting and win big.
ขอลงไปที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะผม ถ้าไม่ได้ไม้นี้เดี๋ยวมีทบนะ <laughs> เออแต่ผมมั่นใจว่ารอบนี้ banker จะมานะ ก็อย่างที่ดูเขาไพ่มาแล้วนะผม banker น่าจะมา เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันจังหวะนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันจังหวะนี้แหละ
No more bets.
ยังไงป๊อกเก้าครับผมโอ้ โหป๊อกเก้ากับป๊อกเก้าไอ้เหี้ยเย็ดแหม
Banker has nine.
มึงเอ้ย
Player has nine. Tie.
ไอ้สัส ไม่น่าเลยไอ้เหี้ย โอ้โห
Start betting. The goddess of fortune is with you.
ย้ำไปครับผมย้ำไปย้ำไปย้ำไปนะผม อย่าไปกลัวอย่าไปหยอง มา รู้เรื่องนะผมเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ ยวรู้เรื่อง
No more bets.
เปิด เปิดไพ่ครับผมลุ้น ลุ้น เปิด หัวเราเท่าไหร่ หัวเราเท่าไหร่ อ่ะหัวหก ยังไง สามสาม โอ้โห สวยงามครับผม กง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  รับทรัพย์ รับทรัพย์ ครับผม
Banker has six.
โอเค พอเพียงเท่า นี้นะครับผม
Player has five.
รับทรัพย์นะ
Banker wins.
โอ้โห มันแน่นอนจริงๆเว้ยวันนี้นะครับผม โอเค วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะผม และสำหรับอ่าท่านไหนนะผมที่สนใจ อยากจะมาเล่น ด้วยกันหรือว่า
Start betting and trust your instincts.
อยากจะมาเล่นเว็บเดียวกันนะผม หรือว่าต้องการกลุ่มนำเล่นอะไรต่างๆ ก็สามารถแอดและแอดตามที่ผมจะให้ไปณที่นี้ได้เลยนะผมสำหรับไลน์แอดนั้นก็แอด MM88 นะผมก็สามารถแอดเข้าไปสอบถามในหน้าที่นั้นได้เลยนะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลำลากันไปก่อนนะผมก็ขอตัวจริงๆนะนะ
No more bets.
โอเคนะผมตามจริงก็อยากเล่นให้นานกว่านี้นะผมแต่ก็มาเล่นเพื่อเดินเงินนะผมไม่ใช่ว่าเล่นจนได้เยอะอะไรประมาณนี้นะผมก็อย่างที่บอกไปนะโอเคผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลำลากันไป ก่อนนะผมก็กราบ
Banker has four.
สวัสดี
Player has three.
ครับ
Banker wins.